สวัสดีครับ พี่น้องทั่วประเทศไทย และพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ อันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของกระผมเฉลิมพล มาลาคำ มื้อนี้ครับ อยากเว้าครับ รู้สึกว่าฟังผู้อื่นเว้ามาโดน เจ้าของก็อยากเว้าคือกัน บ่แม่นอยากว่าผู้ใดดอก แต่ขอระบายนะครับ เรื่องอนาคตของประเทศ มื้อนี้ครับ วันที่มองไม่เห็นอนาคต ณ วันนี้ ประเทศไทยครับ มืดตึ๊บ หลับตาลง เห็นแต่ซากศพ เห็นแต่คนตาย เห็นแต่คนป่วย เห็นแต่คนด่ากัน โลกโซเชียลครับกำลังเดือดร้อนเป็นอย่างหนัก การเมืองหรือการปฏิวัติของประเทศไทยครับ นับร้อยครั้งบ่ได้ ที่ทหารยึดอำนาจ ยึดอำนาจเลยเป็นผู้นำเองครับ ก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีเอง หลายยุคหลายสมัย มันก็ยังคือเก่าครับ แต่ก็พอทน แต่มา ณ ปัจจุบัน ณ วันนี้ครับ มันเหลือทนครับ หมอลำเริ่มหนหวยแล้วครับ พี่น้องครับ ผมฝากข่าวถึงพ่อใหญ่ครับ ท่านพ่อใหญ่ประยุทธ์ จันทร์โอชานี่ครับ ที่เคารพเป็นอย่างยิ่ง ผมขอเถอะครับ ขอบิณฑบาตซะ พ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ ตั้งแต่ผมเกิดได้ใหญ่มานี่ครับ คือว่าโลกโซเชียลมันบ่ทันหลายก็บ่ฮู้ บ่เคยเห็นผู้ใดด่าอีหยังกระเดกกระดอแท้ ถ้าผมเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นนี่ ผมบ่ขออยู่นำ ผมขอลาออกครับ ไปตั้งชื่อใหม่ นามสกุลใหม่ อยู่กับหลายคนครับ ฉะนั้นมื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องหมอลำเฮา และพี่น้องประชาชนเฮา ในฐานะผมเป็นหมอลำครับ บ่มีสิทธิ์สิมาเว้าจังซี่ แต่เมื่อหลายๆ วงการ หลายๆ คน เขาออกมาเว้าครับ มาต่อต้าน มาขอร้องท่าน ผมคนหนึ่งครับ ก็ในฐานะที่เป็นหมอลำรุ่นอาวุโส เคยเป็นนักปกครอง ฮู้จักดีครับ เป็นนักปกครองและเป็นนักแต่งเพลง นักร้องเพลง ที่ลูกหลานหมอลำรุ่นน้องๆ รุ่นลูกๆ ให้ความเคารพนับถือ ประเทศไทยถ้าหากตัดสินใจแต่กี้มันบ่เป็นจังซี่ครับ ตั้งแต่แรก อันนี้ท่านตัดสินใจช้า ไม่ชัดเจน ไม่โปร่งใส จักสิไปไฮ่ จักสิไปนา จักสิไปหน้า จักสิไปหลัง เว้ากึกกึกกักกัก เว้าบ่ชัดเจน ท่านเป็นคนอยู่บ่ครับ ท่านฮู้จักโลกโซเชียลบ่ ท่านเคยเปิดเบิ่งข่าวบ่ครับ สมัครติล่ะครับ สมัครโซเชียลครับ สิได้เปิดเบิ่งข่าวว่าเขาด่าเจ้าของหลายส่ำใด เฮ็ดบ่เป็นก็บอกลูกบอกหลานเฮ็ดให้ครับ เข้าไปเบิ่งครับ ว่าแต่ละมื้อเขาเว้ามีหยังแน่ ประเทศไทยถ้าหากว่าท่านบ่เฮ็ดแบบนี้ คือท่านฮู้จักจัดการบริหารที่ดี และเข้าใจในราษฎร เข้าใจในประชาชนว่าความเดือดร้อนเขาเป็นจั่งใด เขาสิเจอปัญหาหยังถ้าท่านเฮ็ดจั่งซี้ หาเช้ากินค่ำครับ มื้อละ 300 ก็บ่ได้ จากทำรายวัน วันนี้ไม่มีรายได้เลยเลย ถ้าท่านตัดสินใจแต่กี้ คือปูพรมครับ วัคซีนครับ ตัวนี้สำคัญมาก ตอนนี้คือได้ฉีดเป็นบางคน บางคนก็อยากฉีด บางคนก็อยากฮู้ว่าเจ้าของเป็นโควิดบ่เป็นโควิด ไปนอนถ่าตรวจครับ อยู่วัดศรีมหาธาตุ ผมห่วงซุมนี่ครับ ไปนอนคืนถ่าตรวจ จากที่บ่เป็นโรค บ่ติดเชื้อมันสิติดครับ ก็ย้อนว่าคนไปแออัด อยากฮู้ว่าเจ้าของเป็นหยัง เสียใจครับ รัฐบาลบ่ได้ดูแลเลย เห็นบ่ครับ เบิ่งบ่ครับ ถ้าท่านบ่ได้เบิ่งครับ ก็ถามคนก็ได้ว่าเขาด่ากูหลายส่ำใด คือท่านชินแล้ว ผมคิดว่าท่านชินแล้วล่ะ เอาหูไปนา เอาตาแนมฟ้าพุ้น เบิดอยู่ทางฟ้า เว้าหยังแน่ก็จะมีอารมณ์ครับ และพวกผมนี่ครับ เคยทำมาหากิน รัฐบาลใดก็บ่เป็นจั่งซี้หรอกครับ ทุกข์คักทุกข์แน่ รอบหนึ่ง รอบสอง รอบสาม รอบสี่ รอบห้า รอบหก รอบเจ็ด รอบแปด มันก็สิไปจั่งซี้แหละครับ ถ้าท่านไม่ตัดสินใจทำอะไร ตัดสินใจทีละครับ ตัดงบทั้งหมด เอาเงินไปซื้อวัคซีน ถ้าเฮ็ดบ่ได้ไปบอกทักษิณ ให้ลาวสั่งมาให้ เจ้าก็ว่าเจ้าสั่งได้ สั่งได้ กูขี้กูนี่ มันบ่เข้าท่าครับ เห็นแล้วมันบ่ไปไสมาไส อยู่คือเก่าครับ แม่นสิน็อกดาวน์ 100 เทื่อมันก็คือเก่า พวกเจ้าเฮ็ดหยังบ่เป็นเลยตอนนี้ มีแต่บริวารเฒ่าๆ ย่างซี้หน้าซี้หลัง หวังผลประโยชน์ พอแล้วล่ะครับ พอแล้วเงินนั่น มาเบิ่งหมู่เขาสิตายอยู่นี่ เขาอยู่จั่งใด เขากินจั่งใด เดี๋ยวนี้ประเทศไทยเนี่ยบ่เห็นอนาคต แม้แต่ผมระดับเป็นนักร้องเนี่ย ผมก็แนมบ่เห็นว่าผมสิเฮ็ดหยังต่อไป หลายๆ คนครับ วงการบันเทิง วงการนักร้อง วงการศิลปิน ที่เขามีความคิดแนวเดียวกับผม จากพวกที่เคยเป่าลูกหวีดครับ เป่าลูกหวีดต่อต้านให้ท่านนายกเป็นนายก เดี๋ยวนี้กลับใจครับ เพราะว่าความจริงที่เขาได้รับ ผลกระทบที่เขาได้รับ มันสะท้อนกลับไปหมด เขาเพิ่งคิดได้ แสดงว่าเขาหลับอยู่โดน หลับนำท่าน หลับนำความศรัทธาที่ท่านเป็นชายชาติทหาร เด็ดขาดแต่ไม่ชัดเจน เขาเชื่อมั่นท่านครับ เขามาเพื่อแก้ปัญหา บ่ให้คนฆ่ากัน บ่ให้คน โอเคครับ หยุด แต่ว่าท่านควรจะทำพอสมควร ท่านน่าจะหนีได้แล้ว ให้ผู้ที่เขาบริหารธุรกิจ ให้ผู้ที่เขาทำงานเป็น ให้ผู้ที่เขาฮู้จักห่วงราษฎร ช่วยเหลือประชาชนคนไทยให้รอดพ้น ผมเลยอยากหัวครับ บางเรื่องที่ท่านเว้า เบิ่งแล้วมันโอ มันบ่คือเด็กน้อยครับ เด็กน้อยเขาเล่นหนัง มันก็เบิ่งเป็นตาฮักเด้ครับ แต่ท่านเฮ็ดมันเป็นตา โอ้ ออกซะพ่อใหญ่ อย่าอยู่เถาะครับ ผมขอร้อง ในนามของหัวหน้าศิลปิน นักร้องหมอลำทั้งหลาย อย่าอยู่เถาะครับ อย่ามาเที่ยวไห้เถาะครับ เงินนั้นมื้อละ 150 มื้อละ 100 200 นั่น บ่มีประโยชน์ เอางบตรงนี้ไปเอาวัคซีนเข้ามาด่วนครับ ถ้าท่านไม่ทำเช่นนี้ สูบ่เฮ็ด ตายครับ ตอนนี้จากหลักพันขึ้นหลักหมื่น หลักหมื่น หลักแสน นับมื้อได้ขึ้นหน้าอยู่เรื่อย ท่านเบิ่งบ่ครับ ท่านมีความรู้สึกบ่ คือท่านหยิกบ่เข้าแล้ว เอามาปูพรมเลยครับ ท่านสั่งไปเลย หยุดน็อกดาวน์ ต่อไปนี้ประเทศไทยมีการปูพรมฉีดวัคซีน ผู้ใดบ่ฉีดมีความผิด ฉีดให้มันหมดติล่ะครับ นี่ผู้หนึ่งฉีด ผู้หนึ่งบ่ได้ฉีด มันก็ส่ำเก่านั่นแหละ ยิ่งเขาออกข่าวท่านเอาวัคซีนที่เสี่ยงตายมานี่ แฮ่งจบ สั่งสิ่งที่มันดีๆ ครับ ประชาชนคนไทยแค่ 60 ล้านกว่า 70 ล้าน แค่นี้ครับ ท่านยังดูแลบ่ได้ แล้วท่านสิพาประเทศไปสู่ความเจริญได้จั่งใด หมู่พวกผมหมดครับ ทั้งวงการ บ่ว่าสิเป็นดารา นักร้อง นักแสดง มีความคิดเห็นมติเดียวกัน ไม่ให้ท่านอยู่ ออกซะครับ อย่าอยู่เถาะ อยู่ไปก็เป็นขี้ปาก มันสิเป็นบาป เจ้าสิตายบ่ได้เกิดเด้ คนสาปคนแช่งเจ้าหลาย ลูกเต้าเจ้ากำลังฆ่าคนครับ ท่านกำลังฆ่าคนไทยทั้งประเทศ บ่แม่นแค่ฆ่าผู้เฒ่าฆ่าผู้หนุ่มครับ ท่านฆ่าแม้กระทั่งเด็กทารกที่เพิ่งจะเกิดมานี่ โดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ เพราะว่าอุดมการณ์ของท่าน ผลประโยชน์หลาย บ่มีความทุ่มเท บ่มีความเสียสละ เงินเดือนเอามาหยัง 3 เดือน ท่านกินหลายกว่าหั้นผมฮู้ อัน 3 เดือนนี่ โอ้ย ผมนี่ครับ ของแท้ครับ ผู้ใหญ่บ้านหำนี่ครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านมา 7 ปี เงินเดือน 8,000 กว่าบาท บ่เคยเอาครับ กินน้ำก็บ่ตายผมนี่ ผมให้ครับ อันนี้คือการให้ของผม ถ้าคุณแน่จริงเนี่ย คุณบ่รับเงินเดือนจักเดือนก็ได้ เพราะคุณมีทางกินหลาย อำนาจบารมีเซ็นหยังก็ได้ ยาเสพติดยังเซ็นผ่านได้ เพราะอำนาจ ฉะนั้นพอซะครับ พาลูกพาเมียไปเลี้ยงหลานซะครับ ถ้าท่านทำไม่ได้ตรงนี้ ท่านจะบาปมากครับ บาปหนาสาโหด ที่ท่านได้ก่อกรรมทำเวรไว้ครั้งนี้ ทั้งที่อำนาจอยู่ในมือของเจ้า เงินอยู่ในมือเจ้า ตัดงบทุกอย่าง เอาเงินมาซื้อวัคซีน ฉีดให้เบิด เมื่อฉีดหมดแล้ว ทุกคนมีภูมิคุ้มกัน มีความมั่นใจ โรงงานเปิด ร้านอาหารเปิด เฝ้าระวังสิครับ ให้เขากลับไปทำงานคือเก่า ถ้ามีการติดเชื้อ มันก็สิน้อยลง ถือว่าอัตราเสี่ยงน้อยมาก ต่อไปก็เฝ้าระวังด้วยล่ะครับ เฝ้าระวังใครเป็น ออกมากักตัว ค่อยๆ เฮ็ด ผมเชื่อว่าตรงนี้นี่มันจะมั่นใจกว่ากัน บ่แม่นว่าเดี๋ยวสั่ง เดี๋ยวสั่ง ผมบ่เห็นความเคลื่อนไหวของท่านเลย อีพ่อใหญ่เอ้ย ผมเมื่อย ผมเมื่อยนำเจ้า พ่อใหญ่ยุทธ ขอเถาะครับ เห็นแก่ประชาชน เห็นแก่คนไทยตาดำๆ ที่เขาหาเช้ากินค่ำ หมู่ท่านน่ะสบายครับ บ่มีหรอกนายกรัฐมนตรีทุกข์ ตาสีตาสาตามีตามานี่ครับ จักสิเงินค่ากับข้าว จักสิเงินค่านมลูก จักสิเงินค่าจิปาถะ มันบ่มีหยังสิเฮ็ดเลยครับ หมดแนวสิเว้าครับ ถ้าท่านบ่ลาออกแสดงว่าท่านมึนครับ มึนแฮงครับ ภาษาอีสานเขาว่าหยาบ หิริโอตตัปปะ เคยบวชบ่ครับ เคยศึกษาพระธรรมวินัยบ่ หิริโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป ความละอายแก่ใจ คิดดูติล่ะครับ หัดอ่านหนังสือธรรมะแหน่ สมองมันสิได้โล่ง มันสิได้เฮ็ดหยังที่มันเป็นแรงกุศล เฮ็ดหยังที่มันเป็นประโยชน์กับแผ่นดิน แผ่นดินคือแผ่นดินเกิดครับ ผมก็บ่อยากไปไส ประเทศไทยคือประเทศที่ผมเกิด ที่ผมมีพระมหากษัตริย์ ท่านอยู่ในใจผมเสมอ พระมหากษัตริย์องค์เดียวครับ คือสมเด็จ ร.9 ครับ ผมเชื่อว่า ถ้าท่านบ่สวรรคต ประเทศไทยบ่เป็นจังซี่ครับ พี่น้องครับ ลูกๆ หลานๆ หมอลำ ศิลปิน ซอยกัน ร่วมมือ ให้ลาวไปซะ อย่าอยู่เถาะพญายุทธ สมควรแล้วล่ะเจ้า เจ้าอย่าอยู่เลย มันบาปหลายครับ ผมบอกส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ